สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว การติดตั้ง e-learning นะครับ ซึ่งผมจะใช้ตัว LMS ตัวนี้ที่ชื่อว่า learnsquare นะครับในการติดตั้ง ทีนี้ผมจะใช้วิธีการติดตั้งแบบใช้เซิร์ฟเวอร์เสมือนนะครับ ซึ่งผมจะ ทำการติดตั้งเจ้าตัว App Server ไว้ใน คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ถึงจะทำการลงเจ้าตัว LMS ตัวนี้ได้ สำหรับ AppServ นะครับ เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ AppServ Network นะครับ .com ซึ่งเวอร์ชันที่ผมแนะนำก็คือ AppServ 2.5.10 นะครับ ตัวนี้เสถียร ค่อนข้างจะเสถียรนะครับ เพราะว่ายังเป็นพวก PHP 5 อยู่นะครับ ถ้าเป็น PHP 6 ตัว LMS หรือ CMS บางตัวเนี่ย มันจะไม่รองรับเท่าไหร่นะครับ <coughs> โอเค ทีนี้ เราทำการดาวน์โหลดเจ้าตัว AppServ มาแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเลย สมมติผมดาวน์โหลดมาแล้วตัวนี้นะครับ วิธีการติดตั้งก็แค่ดับเบิลคลิกครับ ธรรมดา ระบบจะถามเตือนก่อนนะครับ ตอบ yes จะขึ้นคำว่า AppServ Open Project นะครับ เข้าหน้าตัว Wizard แล้วก็คลิก next ไป ส่วนข้อตกลงเราคลิก I agree ผ่านไปเลยนะครับ ผมลงไว้ที่ไดรฟ์ C นี่แหละ คลิก next เขาก็จะถามว่าต้องการลงแพ็กเกจอะไรบ้าง ลงให้หมดนะครับ คลิก next ไป Server name เราต้องใส่เป็น localhost นะครับ Email address ตรงนี้เราอาจจะสมมุติขึ้นมาก็ได้ สมมติผมเอาเป็น fff@gmail.com โอเค ทีนี้สำหรับตัวพอร์ตนะครับ ผมจะใช้ร่วมกับเจ้าตัวพอร์ตของ HTTP นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น default ที่ 80 ไว้ เสร็จแล้วผมก็คลิก next password ผมก็กำหนดขึ้นมาครับ อย่างเช่น1 2 3 4 5 อะไรเงี้ย 1 2 3 4 5 นะครับ ส่วนเรื่องของ encoding เนี่ยเป็น UTF-8 ดีอยู่แล้วนะครับ แสดงผลภาษาไทยอยู่ โอเค กด install แล้วก็รอมาติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็น Windows 7 มันจะถามมาเตือนครับ เราก็ตอบ Allow access allow access นะครับ โอเค เรียบร้อย ถามว่าติดตั้งเสร็จแล้วจะให้มัน start Apache เลยไหม หรือกับพวก MySQL เลยไหม เอาเลยนะครับ คลิก finish มันจะมีหน้าต่าง command DOS ขึ้นมานะครับ เราก็ปอให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้การเรียกตัว AppServ นะครับ ที่เราติดตั้งเสร็จแล้วขึ้นมาทำไง เราก็เปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ หรือหน้าพวก Google Chrome พวก Internet Explorer พวก Firefox อะไรเงี้ย ผมก็จะพิมพ์ไปว่า localhost นะครับ enter ไป พอติดตั้งสำเร็จมันจะขึ้นหน้านี้ครับ ทีนี้ <coughs> มันจะไม่เหมือนกับตัว WordPress ซึ่ง WordPress ที่ผม บรรยายไปในวิดีโอชุดก่อนๆนะครับ ก็คือเราจะต้องสร้างฐานข้อมูลให้เขาก่อน แต่สำหรับเจ้า LMS ตัวนี้ที่เป็น learnsquare ตัวนี้เราไม่ต้องสร้างครับ เดี๋ยวเขาจะมีขั้นตอนให้เรา ทีนี้เราสามารถไปดาวน์โหลดตัว learnsquare ได้ที่ไหนนะครับ เข้าไปที่ตัว e-learning.nettech.or.th นะครับเนี่ยตัวนี้ พอเข้ามาปุ๊บเขาก็จะมีต้อนรับเกี่ยวกับพวกบทเรียนออนไลน์เยอะแยะนะครับ เราสามารถเข้ามาศึกษา ในนี้ได้ ทีนี้เราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรมครับ เราก็มาในส่วนของดาวน์โหลด มันก็จะมีเวอร์ชันให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันรุ่นเก่า ตอนนี้รุ่นล่าสุดก็คือรุ่น Blue นะครับ ผมจะเลือกเป็น ผมจะเลือกเป็น learnsquare Blue 5.2.10 12 นะครับ ตัวนี้ เลือกแบบ zip ไฟล์นะครับ เพราะว่า ผมทำงานบนระบบ Windows ถ้าเป็น Linux เราจะเลือกตัวนี้ครับ เป็น .tar นะครับ tar ไม่รู้อ่านไง <laughs> โอเค ผมเลือกเป็นแบบ zip ไฟล์นะครับ คลิกไป ผมจะทำการดาวน์โหลดไปที่หน้า Desktop นะครับ กดเริ่มดาวน์โหลดเลย <coughs> รอสักครู่นะครับ speed อินเทอร์เน็ตบ้านผมก็ค่อนข้างจะ เร็วใช้ได้นิดหนึ่ง ถ้าเป็นที่สำนักงานของผมนะครับ จะวิ่งประมาณ1เมกะบิต โอเค เรียบร้อย พอผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะได้ตัว zip ไฟล์ที่ชื่อว่า ln2v5 นะครับ ก็คือย่อมาจาก ตัว learnsquare นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะทำการ ขยายไฟล์นะครับ เพื่อดึงโฟลเดอร์ออกมา ผมก็ทำการคลิกขวาครับ เดี๋ยวซูมให้ดู คลิกขวานะครับ แล้วไปที่แยกไฟล์แยกไฟล์ที่นี่หรือแยกไฟล์ตัวนี้ก็ได้ เพื่อความรอบคอบนะครับ ผมจะแยกไปที่ไฟล์ก็คือผมจะสร้างโฟลเดอร์ซ้อนโฟลเดอร์ไว้ คือในกรณีนี้คือผมกลัวว่าการ zip ไฟล์ของบางคนเนี่ยเขาเอาแค่ไฟล์ทั่วๆไปแล้วก็ zip ทีเดียว พอผมระเบิดมาปุ๊บ หรือผมแยกไฟล์มาปุ๊บเนี่ย ไฟล์มันจะกระจัดกระจายนะครับ เพราะนั้นเพื่อความรอบคอบผมจะเลือกเป็นแยกไฟล์ที่ ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือชื่อนี้ เนี่ย โอเคผมก็ทำการขยายไฟล์นะครับ แยกไฟล์ออกมา ผมลองดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ สังเกตว่า มันจะมีโฟลเดอร์หนึ่งตัวเนี่ยผมกันไว้ก่อนเผื่อมันมีไฟล์เยอะโผล่มาตรงนี้ โอเค <coughs> ทีนี้นะครับ การติดตั้งเราก็แค่นำโฟลเดอร์ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ rename โฟลเดอร์นะครับ ให้เป็นตัวที่มันอ่านได้ง่าย ผมก็คลิกขวา rename นะครับ สมมติผมจะ rename ตัวนี้ชื่อว่า learn นะครับ เรียน เอาให้มันเรียกง่ายๆ จากนั้นผมก็ copy ครับ คลิกขวา คัดลอก copy เอาไปไว้ในไดรฟ์ C นะครับ ไปที่ AppServ ไปที่โฟลเดอร์ www ทำไมต้องไปที่ AppServ www เพราะว่าโฟลเดอร์นี้เปรียบเสมือนกับเวลาเราทำบนเซิร์ฟเวอร์จริงครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ที่เราจะต้องนำไฟล์ ที่เป็นพวกเว็บอะเอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ที่เขากำหนดไว้อย่างเช่น public.html อะไรเงี้ย เพื่อจะให้มันแสดงผลหน้าเว็บนะครับ ถ้าไม่วางในโฟลเดอร์นี้อาจจะ ต้องใช้หลักการในการ slash อะไรพวกเนี้ย โอเค ผม เปิดเข้ามาละ จากนั้นผมคลิกขวาครับ Paste จะทำการ Copy ไฟล์ลงนะครับรอสักครู่หนึ่งประมาณ 37 เมกะไบต์ โอเค ทีนี้ผมจะได้ตัวโฟลเดอร์นะครับ ของ e-learning ที่ผมทำการแยกไฟล์มาแล้วเอามาไว้ใน AppServ www เรียบร้อยละ ทีนี้ผมพร้อมที่จะ เข้าไปทำการติดตั้งนะครับ ผมก็ไปที่ตัว localhost ที่ผมเปิดขึ้นมาเมื่อกี้ ทีนี้เวลาผมเรียกใช้นะครับ ผมก็ใส่ slash ไป แล้วตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่ผม copy ไปเมื่อกี้นะครับ กด enter ถ้ามันถูกนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ การติดตั้งง่ายๆครับ step แรกเขาก็จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์บอกครับ 10%แรก select your language ภาษาไทยนี่แหละนะครับ กด set language ไป ข้อตกลงนะครับ ถ้าใคร ไม่หนักหนาอะไรมากก็ลองอ่านดู แต่ผมโอเคละ ผมก็ยอมรับไปเลย ตรงนี้เขาจะบอกให้เรา config อะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีบอกว่าเนี่ยไฟล์ตอนนี้คุณทำการ แก้ไขไฟล์ตัวนี้แล้วนะเช็คถูกสีเขียวนะครับ คือผ่าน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  ถ้าเป็นบนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ อย่าให้มันเป็นสีแดง ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคือ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย เราต้องไปแก้ให้มันเป็นสีเขียวนะครับ ก็ดูว่า เขาให้เราไปแก้ที่ไหนบ้างเนี่ยเขาจะมีบอก แต่อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ ผมก็ไม่กังวลอะไร ผมก็กด continue ไปเลย โอเค พอเปอร์เซ็นต์ที่ 40 นะครับ เขาจะให้เรากำหนดค่าเหมือนกับที่เราจะทำบน พวก php MyAdmin นะครับ ก็คือให้เราใส่ชื่อ database รหัสผ่าน ผมจะแก้อยู่แค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ รหัสผ่านก็คือต้องเป็นรหัสผ่านตอนที่ผมลง AppServ เมื่อกี้ก็คือ 1 2 3 4 5 ชื่อฐานข้อมูลผมอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับ จะไม่ใช้ชื่อนี้ก็ได้ สมมติผมเปลี่ยนเป็น <coughs> education เสร็จแล้วตารางผมก็ไม่เปลี่ยนครับตัวนี้ ชนิดของฐานข้อมูลเป็นแบบ MySQL อยู่แล้ว กด submit นะครับ เขาจะถามว่าตอนนี้คุณกรอกมาแล้วเนี่ยโอเคไหมคุณยอมรับตามนี้ไหม ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กด new install นะครับ ต่อมาเขาจะให้เราสร้างฐานข้อมูลครับเปอร์เซ็นต์ที่ 60 เราก็ต้องกดไปที่สร้างฐานข้อมูลก่อนนะครับเช็คถูกให้เขาก่อน ถ้าเราไม่เช็คถูกมันจะไม่สร้างฐานข้อมูลให้ จากนั้นกด start installation ครับ โอเค ถ้าผ่านนะครับ จะมีจำนวนของ table วิ่งลงมาเงี้ย คือมันจะบอกว่ามันทำการสร้าง table อะไรหรือ ทำการสร้างข้อมูลอะไรบ้างแล้วในฐานข้อมูลนะครับ โอเค กด continue ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปมาถึง ขั้นตอนของการสร้างผู้ดูแลระบบนะครับ ก็คือการลงทะเบียน เป็นแอดมินนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ไม่ใช่แอดมินก็ได้ จะเป็นชื่ออื่นก็ได้ โอเค ผมไม่เปลี่ยนนะครับรหัสผมก็จะใส่ไป สมมติผมใส่ไป 11 12 อะไรเงี้ย 11 12ชื่อนามสกุลผมไม่เปลี่ยนนะครับ เราจะเปลี่ยนก็ได้ อีเมลจะใส่ก็ได้ ผมก็จะกด set login ครับ ก็รอสักครู่ โอเคครับ เรียบร้อย เขาก็จะบอกว่าเขาจะสร้างกลุ่มผู้ดูแลระบบนะครับ สร้างuser อะไรพวกนี้ เรียบร้อยแล้วกด finish นะครับ ทีนี้เขาก็จะบอกว่าขอบคุณนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอะไรเงี้ย คือที่เชื่อถือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถึงเราจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามนะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยควรจะลบไฟล์ที่เป็น installer install.php นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกของ เซิร์ฟเวอร์จริงเนี่ยเราควรจะไปเปลี่ยนชื่อไฟล์นี้หรือลบไปเลยนะครับ หรือ ยังไงก็ได้ แต่ทีเนี้ย เราติดตั้งลงใน AppServ นะครับ โดยตัวจำลองเนี่ยเราไม่ต้องก็ได้ เราก็คลิกตรงนี้เลยครับ คลิกที่นี่เพื่อเข้าสู่หน้าแรกของ learnsquare โอเค เราจะได้หน้าตาของ learnsquare ออกมานะครับเวอร์ชัน Blue ค่อนข้างสวยนะครับ เป็น ไม่ค่อนข้างสวยสวยเลยนะครับ เป็น สีน้ำทะเลดูสบายตากว่าเวอร์ชัน pink อะไรเงี้ยนะครับ มีบอลลูน มีท้องฟ้า มีนก โอเคครับ เดี๋ยวบทต่อไปผมจะมาพูดถึงการเข้าไปเพิ่มรายวิชานะครับ การ กำหนดกลุ่มสาระใหม่ การ เพิ่มเนื้อหานะครับ โอเคครับ